หลังจาก วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา ต้นเดือน ก็ได้มีการประชุมกลุ่มย่อยกัน ที่ สำนักงานบ้านประธานจังหวัดอุตรดิตถ์ หมู่ที่สิบตำบลวรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ประกอบด้วยท่านอาจารย์ภูมิชายชื่นจำนง ท่านอาจารย์สมานธรรมเดช สองประธานจังหวัดนะครับ นั่งหารือกันอยู่สามคน ว่า จะเปิดตลาด ซื้อขายแลกเปลี่ยนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้อย่างไร ก็ ถกกันอยู่ สองสาม นาทีนะครับก็ได้ประเด็นมา สี่ ห้า หก เจ็ด ประเด็นใหญ่ๆนะครับ ว่าจะเปิดตลาดได้ต้องมีหนึ่ง ผู้คนที่ถือครองเหรียญพายมีจำนวนเท่าไหร่ ต้องสืบค้นคัดกรองให้ครบเก้าอำเภอ แล้วก็ทุกตำบล นะครับ พอได้จำนวนแล้วเราจะได้รู้ว่าใช้พายได้กี่คน และยังใช้ไม่ได้กี่คนอยู่ที่ไหนบ้างขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นหลักสำคัญ ประเด็นที่สองนะครับก็หาอาสาสมัครนั่นก็คือ คนที่จะมา ค้าขายกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้แต่เขาสมัครใจอยากได้เหรียญพายไว้ในกระเป๋าของเขา คนที่จะมาค้าขายนะครับก็จะต้องเป็นคนที่ มีเหรียญพาย ไว้ในครอบครอง หรือไม่มีก็ได้เออมาร่วมก็ได้นะครับอันนี้ประเด็นที่สอง นะส่วนประเด็นที่สามนั้นนะครับ ก็ต้องหาสถานที่ ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด นะครับก็ได้เสนอกันมาอยู่สองสถานที่ นะหนึ่งตลาดนัด เยี่ยมเรดิโอหรือตลาดนัดวันอาทิตย์ของเสเยี่ยม สอง ลานวัด ยางจุ้งนะครับอันนี้ก็ บันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่สี่ที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือจะต้องมีคณะกรรมการ คณะกรรมการนะครับ ก็ตั้งเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อแบ่งงานกันทำ แต่ละหน้าที่หน้าที่ นะผมก็ได้ลิสต์ออกมานะครับมีอย่างนี้นะครับ นะ ฝ่ายทะเบียนจำเป็นต้องมีนะครับฝ่ายจัดหาสถานที่ใครล่ะ นะฝ่ายประชาสัมพันธ์ เป็นใครฝ่ายประสานงานนะครับ ใคร นะฝ่ายจัดหาทุนอันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีทุนดำเนินการ <laughs> เออ จะขับเคลื่อนงานอย่างอย่างไร ต้องมีกองทุนกลางนะครับเอาไว้เพื่อสนับสนุนงาน นะจะหาทางบริจาค หรืออย่างไรนะครับ นะข้อมูลเหล่านี้จะต้องมาหารือกัน ไม่งั้นงานเกิดขึ้นไม่ได้ครับ เออ และวันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว นะเรายังได้ไม่ได้ข้อสรุป อะไรเลย <laughs> จะว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าอาจารย์ภูมิชัยเนี่ยรวบรวมรายชื่อไว้ทั้งหมดแล้ว นะร้อยกว่าท่านแต่ยังไม่ได้ส่งให้ กับผมออกมาปิ้นนะผมจะทำเป็นรูปเล่มเลย นะครับเบื้องต้นเปิดงานครั้งแรกมีรายชื่อเท่านี้สมมติว่าสองร้อย เราก็จะมีการลงทะเบียนว่าคนเข้างานกี่คน นะมีแม่ค้ากี่แม่ค้าเราจะบันทึก ประวัติศาสตร์ไว้ทุก ทุกเรื่อง นะ เพชรบูรณ์นะครับ ได้มีโมเดลไว้ก็น่าสนใจนะครับโมเดลของเพชรบูรณ์เขาบอกว่าหนึ่งโต๊ะ นะโต๊ะวางสินค้าเขาลงทุนทำเลยครับยี่สิบโต๊ะ <laughs> พ่อค้าแม่ค้ามาปุ๊บวางของขายได้ปั๊บนี่ นะ อันดับที่สองครับ เขาบอกจัดทำป้ายไวนิลสามป้าย นะหนึ่งป้ายหน้างานสองป้ายประชาสัมพันธ์ติดหัวท้ายตลาด <laughs> เอออันนี้ สุดยอดนะครับผมก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน นะอยู่ๆจะมาจับไม้เชิญมาทางนี้มาซื้อกันด้วยเหรียญพายนะครับพายเป็นอย่างงนอย่างนี้ไม่ทันละครับ เขาเหลียวเห็นป้ายปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าอะไรอะไรอะไรเพราะเขาอ่าน นะอันนี้สำคัญมากเลยครับผมก็ให้ความสำคัญป้ายไวนิล ประเด็นที่สามนะครับให้สมาชิกใส่เสื้อสีม่วงอย่างนี้แหละมีโลโก้อย่างนี้แหละหมวกมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ใส่เข้างานนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้ให้คนได้เห็นนะคนรู้คนเห็นเสื้อใส่คนใส่เสื้อทีมเนี่ยครับ หน่วยงานราชการหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะตกใจกัน ตื่นเต้นกันดังนั้นเราอยากให้คนอื่นตื่นเต้นเราต้องทำอย่างนี้ เออเนี่ยงานงานของอุตรดิตถ์ถ้าเปิดนะครับผมจะต้องมีเสื้อมาจำหน่าย นะจะซื้อด้วยพายจะซื้อด้วยเงินสดอะไรค่อยว่ากัน ประเด็นที่สี่นะครับ ให้ เขามีหน้าที่นะครับทำเพชรบูรณ์ให้ขยายทีมหนึ่งต่อห้า ให้ขยายทีมหนึ่งต่อห้าคน นะเขาก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับในงานนั่นแหละ <laughs> ใครแนะนำใครได้ก็สมัครเองเป็นก็สมัครให้ถ้าใครสมัครไม่เป็นก็ส่งให้กับคนที่เขาสมัครเป็นดูแลให้ประเด็นที่ห้าของเพชรบูรณ์ครับ นะ ให้ประธานจังหวัดประธานอำเภอประธานตำบล รับหน้าที่กันตามลำดับเลยนะครับ <laughs> แต่ละหน้าที่หน้าที่หน้าที่แล้วก็มีกองกลางนะครับของจังหวัด อืม เงินกองกลางแล้วแต่ใครจะบริจาค เอามีประมาณนี้นะครับเบื้องต้นผมขอกราบเรียนกับ พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ภาคเหนือของเรานะครับว่าจะขับเคลื่อนงานนี้ได้อย่างไรเราต้องมาช่วยกันนะครับลำพังผมคนเดียวทำไม่ได้หรอกต้องอาศัยแรงของทุกคนมาช่วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ